โรงเรียนสันตินิมิตรนะครับ ก่อนอื่นก็ดังที่ท่านประธานได้กล่าวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ พี่ๆหลายท่านนะครับที่ ร่วมแรงร่วมใจที่ได้มีวันนี้ขึ้น แล้วก็ขอ อานิสงส์นะครับ สิ่งที่ท่านได้ทำมาวันนี้ จงดลบันดาลให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับพูดง่ายๆนะครับ ชาวนักวิทยุสมัครเล่นกลุ่มทรายทอง ทุกท่านนะครับแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชาวพันวานโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ในครัวนะครับที่ ช่วยเหลือดูแล นะครับพี่ๆที่มาจากชายทอง ผมขออวยพรนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับช่วยปกป้องคุ้มครอง พี่น้อง นะฮะกลุ่มชายทองทุกท่านนะครับที่มาร่วม ในวันนี้นะครับมานำทุนการศึกษามามอบให้นักเรียนที่นี่ ก็ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขและโชคดีตลอดไปนะครับขอกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับต่อไปหนุ่มรูปหล่อที่ไกลๆที่มาวันนี้เขาบอกว่าประธานลุ่มแม่น้ำท่าแซะล้อหล่อกับทรายทองเยอะเลยอายเขาไหมล่ะ ไม่อายครับเราพี่น้องกันครับอาจารย์ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร คือพี่ๆแกพูดไปหมดแล้วท่านสจก็พูดหมดไปแล้ว เอางี้แล้วกันนะครับ คืองานเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ ก็เนื่องจากพี่ๆทุกคน นะครับเอาเป็นพี่ๆทุกคนแล้วกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทรายทองกลุ่มลุ่มน้ำท่าแซะ ท่านประธานท่านสจพี่บุญธรรมพี่บุญธรรมนี่ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในกลุ่มของลุ่มน้ำท่าแซะท่านเคยเป็นประธานกลุ่มลุ่มน้ำท่าแซะมาก่อน ปัจจุบันนี้พวกผมก็ยังยกย่องให้ท่านเป็น ท่านประธานที่ปรึกษากลุ่มลุ่มน้ำท่าแซะอยู่ ถึงท่านจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับท่านก็ยังรักน้องๆอยู่เหมือนเดิมรวมทั้งพี่แอลด้วยนะครับพี่แอลนั่งอยู่ข้างหน้า นะครับต้องขอบคุณทั้งสองคนเลยนะครับ อ๋อมีสอง L เดี๋ยวถ้าพี่พูดว่ามีสอง L นี่ผมงงแล้วนะ คือพี่บุญธรรมนะมี L เดียว ฮะสามครับ <laughs> พวกเรานะครับทุกคน เกิดมาในแผ่นดินไทย อยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โฮเทลเซราวันอัลฟา บุคคลซึ่งเป็น ที่พวกเรายกย่อง ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเพราะว่าท่านเป็นผู้ จะเรียกว่าท่านเป็นสร้างสรรค์เป็นผู้ บุกเบิกให้มีวิทยุสมัครเล่นขึ้นมา ถ้าวันนี้ไม่มีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวกเราก็ไม่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นกันไม่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากกับปวงชนชาวไทยทุกคน นะครับและเราก็ได้มาร่วมทำกิจกรรม ด้วยกัน ผมเองใจหายใจคว่ำเลยเมื่อเช้าผมเห็นรถเก๋งกับรถตู้มา ผมลงมาสำรวจเส้นทางวันแรกก็คือวันที่1คือเมื่อวันซืน ดูแล้วเข้ามาแล้วฝนไม่ตกสบายใจแล้วฝนไม่ตกโทรบอกวินยูวินยูฝนไม่ตกนะครับ วินยูไม่ได้โกหกนะครับแกไม่ได้โกหกแต่แกไม่ได้พูดความจริง <laughs> เมื่อเช้าตอนที่อยู่ที่วัดมีพี่ที่แฟนพี่อะไรที่อยู่ที่หลังสวน เป็นคนหลังสวนบอกว่าหนูไม่ได้หลอกพี่นะแต่หนูไม่ได้บอกความจริงว่าฝนมันตกน้ำมันท่วมมาไม่ได้เพราะถ้าหนูบอกพี่ก็ไม่มากัน ผมว่าเข้าใจพูดนะพี่คนนี้เข้าใจพูด เมื่อตอนบ่ายผมกลับ เข้ามานะผมขับเข้ามาแล้วผมเห็นรถตู้จอดอยู่ผมงงมากมาได้ยังไง โอ้โหมาได้ยังไง รถตู้จอด อ๋ออาจารย์ใช่ไหมครับโอ้โหนี่ สุดยอดจริงๆผมเคยได้ยินพี่เบียนยูพูดว่า ปีก่อนๆที่ไปทางเหนือเนี่ยถึงขนาดประเภทที่ว่าต้อง เอาสลิงลากกันไป ลำบากแค่ไหนก็จะไปด้วยกันใช่ไหมลากกันไปเข็นกันไปดุนกันไป วันนี้ผมไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็เลยบอกว่าให้เอารถเก๋งเนี่ย รถเก๋งรถที่เตี้ยๆให้จอดเอาไว้ข้างนอกแล้วก็เราก็ขึ้นรถโฟร์วีลรถสูงๆเข้ามาข้างในกัน วันนี้ มโนราก็เหมือนกันนะครับใจคอพี่แกจะเอาหกล้อข้ามแม่น้ำมา ผมบอกว่าอย่าเสี่ยงเลยพี่ถ้าลงไปนะพี่ไม่ได้ขึ้นแน่เพราะฉะนั้นจอดอยู่ข้างนอกเดี๋ยวรถหาย นะครับ วันแรกวันที่หนึ่งที่ผมมาดูมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นฝนก็ไม่ตกทางทุกอย่างดีหมดน้ำก็นิดเดียวข้ามได้สบายๆมากันหลายสถานีเหมือนกันนะครับที่นั่งอยู่เสื้อดำๆนะ ลุ่มน้ำท่าแซะลุกขึ้นนิดนึงครับ ลุกขึ้นนิดนึงครับ ลุกเลยครับลุกปรบมือ นี่คือทีมงานที่ <coughs> ประสานงานดูพื้นที่ ซื้อกับข้าวเดินตามหลังแม่ครัวแม่ครัวชี้อะไรจ่ายอย่างเดียวโดยเฉพาะลิมาโฮเทลไทโก้ครับ วันที่สองก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมให้น้องเสื้อเขียวเนี่ยเขาไอโคทูทู BRL นะครับ มาตั้ง portable อยู่นี่ตั้ง portable อยู่ที่นี่ก็ถามว่าฝนตกไหมเขาบอกไม่ตกไม่รู้มันโกหกผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้มันตกหรือไม่ตกมันบอกไม่ตกไม่ตกไม่ตก แต่พอเมื่อเช้าผมบอกเบียนยูตอนคืน4 ทุ่มบอกเบียนยูว่าพี่เดี๋ยวถ้าถึงบางสะพานแล้วโทรมาปลุกผมด้วยนะ เดี๋ยวผมหลับเพลินพอแกโทรมาปลุกพี่บุญธรรมก็ขึ้นวิทยุเลยลุ่มน้ำท่าแซะลุ่มน้ำท่าแซะมีท่านใด standby อยู่บ้างเพื่อนๆมากันหมดแล้ว4 คันหลงไปท่าแซะแล้วเข้าวัดไม่ถูกอ้าว ก็เลยรับช่วงเสร็จเอ๊ะอ้าวตายฝนลมฝนตกมันเพิ่งจะตกจริงๆครับบีนยูไม่ได้โกหกผมพูดไปวันนั้นเลย มันเพิ่งจะตกเช้าแล้วนี่เมื่อเช้าจริงๆ เช็คอากาศคอยระวังเนื้อระวังตัวกันตลอดนายเอเมื่อคืนนายเอนอนตอนตี 2ไม่ทำอะไรครับนั่งอยู่หน้าบ้านลองมองดูฝน มันจะตกไหมวะ แล้วบอกเพื่อนกันมันจะตกไหมวะ เอาเป็นว่างานนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี นะครับทุกคนปลอดภัยทุกคน อาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างเพราะว่าฝนมาตกผมไม่อยากให้ฝนมาตกเต็นท์เนี่ยทีแรกเนี่ยที่เขามาวางไว้ผมจะไม่ให้เขากางนะ จะไม่ให้เขากางเลยบอกว่าถ้ากางเนี่ยงานมันจะออกมาไม่สวยก็บอกไม่เป็นไร กางไว้ก่อนเก็บได้ โอเคงั้นไม่เป็นไร ทุกคนที่มาวันนี้ผมรู้ว่าทุกคนเหนื่อย นะครับ แต่เห็นทุกคนหายเหนื่อย ตอนที่แจกของให้น้องๆแจกทุนการศึกษาแจกเครื่อง เขียนเครื่องนี้เครื่องใช้ให้กับน้องๆเหมือนกับผมวันนี้เข้ามาแล้วเห็นแล้วมันชื่นใจมาก ลุ่มน้ำท่าแซะไม่เคยจัดกิจกรรมแบบนี้นะครับไม่เคยจัดกิจกรรมแบบนี้เลย แต่สัญญาว่า ไม่ต้องสัญญาบอกเลย นะครับพี่ประทีปปีหน้าทรายทองไปที่ไหน ท่าแซะไปด้วยดีไหมครับ
ถ้าไม่ไปขอให้เมียขอหย่า
มันจะไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นกับลุ่มน้ำท่าแซะเด็ดขาด แมงสอนไป ลุ่มน้ำท่าแซะไปไหมครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณแทนน้องๆโรงเรียนสันตินิตโรงเรียนพันวานและอีก2โรงเรียนนะครับก็คือโรงเรียนตชดศิริราชและ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปากจันจังหวัดระนองวันนี้มาอีก2คนเดี๋ยวเขาให้ท่านประธานมอบโทรทัศน์ให้นะครับซึ่งผมขอไว้เขาเพราะว่าเขาไม่มีโทรทัศน์ให้เด็กดูจริงโรงเรียนเขา แรงแค้นเหมือนกันนะครับไม่มีขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณครับ บียูพูดอะไรสักนิดหนึ่งจะแก้ตัวไหมจะโกหกหรือไม่โกหก
ฮะ ก็ จริงๆแล้วผม ก็พูดเรื่องโกหกไปบ้างนะฮะ ขนาดโกหกไปเพื่อนๆอีกหลายคนยังถอนตัวออกไปเลยอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะมีบ้าง นายเอโทรบอกว่าสะพานขาดแล้วไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยต้องนอนข้างนอกผมก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรก็ค่อยบอกอย่างนั้นนะฮะ ก็ ก็เลยเพิ่งมาบอกเรื่องจริงเมื่อตอน วันที่จะเข้ามานี่นะครับ ว่า สะพานก็ขาดจริงๆผมกลัวเพื่อนๆจะ ยกเลิกอะไรเงี้ย นะครับก็ยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มาสำหรับวันนี้ก็คงจะเสียใจนะครับ ว่างานนี้ เต็มที่ครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะทางลุ่มน้ำท่าแซะที่ ช่วยในการประสานงาน